กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเกมใหม่ล่าสุดครับที่กำลังเปิดตัวให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ครับ Draconia Saga เซิร์ฟ 4 มีภาษาไทยครับ ยอดลงทะเบียนล่วงหน้าครับทั้งหมดทะลุไปถึง 3 ล้านคนครับผมโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่มีกระแสมากๆนะครับณปัจจุบันเกม 3D MMORPG ครับมี4คลาสไม่ล็อกเพศให้กับเราเล่นนะครับในช่วงแรกไม่ว่าจะเป็นนักรบหอกนักเวทนักธนูหรือว่านักดนตรีหรือแดนเซอร์นั่นเองนะครับออกไปผจญภัยในดินแดนไอคาเรียครับซึ่งมีมนุษย์และก็มังกรเนี่ยอยู่ร่วมกันนะครับเราเนี่ยก็จะได้ในส่วนของดูแลไม่ว่าจะเป็นทั้งมังกรและก็สัตว์เลี้ยงของเราครับเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆครับในระบบทั้งตัวเกม ไม่ว่าจะเป็นท้าทาย dungeon ครับล่าสมบัติมังกรสนามประลองครับล่าบอสนะครับผมเข้าร่วมระบบกิลด์และก็ปลดล็อกระบบสัตว์อสูรนั่นเองครับและอีกทั้งระบบในระบบของ life skill ครับไม่ว่าจะเป็นการตกปลาและทำอาหารครับตกแต่งคฤหาสน์ส่วนตัวของเราได้ด้วยเหมือนกันครับกับเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆและณปัจจุบันครับใครที่ไปลงทะเบียนล่วงหน้าครับผมวันนี้ผมมีโค้ดจำนวนทั้งหมด 40 โค้ดให้กับเพื่อนๆครับเพื่อนำไปหมุนและลุ้นรับของรางวัลเยอะแยะมากมายครับในตรงนี้ในกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพชรราซูไลท์นะครับ PS5 iPad Pro ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch ครับมีเพื่อนๆเยอะแยะมากมายครับที่ได้ของจากนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพาร์ทรายเดือนก็มีนะครับคูปองส่วนลดในการเติมเกมนั่นเองครับผมใครที่อยากจะได้โค้ดนะครับไปหมุนนะครับแล้วก็เพื่อที่จะหาเพชรวันนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 40 โค้ดครับที่จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวเกมครับใครที่ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองในส่วนของเว็บไซต์ครับถ้าเราเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าลงทะเบียนแบบนี้ครับให้เราปรับเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับผมและจากนั้นนะให้เราลงทะเบียนครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Google Play ครับ App Store แล้วก็ระบบ PC นั่นเองครับลงทะเบียนได้หมดทุกอย่างเลยครับผมหลังจากที่เราลงทะเบียนเราก็ใส่กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือครับเพื่อไปลุ้นรับของรางวัลพิเศษนั่นเองครับผม ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้ากันหมดทุกคนนะครับผมเพราะว่ายอดลงทะเบียนเนี่ย3ล้านคนครับได้หมดเลยนะครับพร้อมกันเลยนะ อย่าลืมครับไปลงทะเบียนล่วงหน้าเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพครับ Archer นะครับเป็นการโจมตีกายภาพที่ว่องไวครับยิงลูกธนูสังหารศัตรูเนี่ยโดยระยะไกลนั่นเองนะครับผมใครที่ชอบเล่นสายนี้นะครับสามารถอัพคลาสขึ้นไปอยู่3คลาสครับผมไม่ว่าจะเป็นคลาสแรกเนี่ยก็จะเป็น Archer นะครับ Archer คลาสที่ 2 ก็จะเป็น Sniper ครับคลาสที่ 3 ก็จะเป็น Sharpshooter นั่นเองนะครับผมสายอาชีพต่อมาครับก็จะเป็น Wizard นะครับสายอาชีพนี้เนี่ยจะมีความรุนแรงในของด้านของ skill นะครับก็จะเป็น damage cri นั่นเองครับผม cri เวทของสาย Wizard เกมนี้บอกเลยว่าโคตรแรงเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Sorcerer ครับเปลี่ยนคลาสไปเป็น Archmage นั่นเองนะครับผมสายอาชีพต่อมาครับ Lancer นะครับเป็นนักรบการโจมตีแบบประชิดนั่นเองครับเหมาะกับการโจมตีและก็ตั้งรับมากๆครับเพราะว่าสายอาชีพนี้สามารถสลับ skill ครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสายโจมตีและสายป้องกันได้ด้วยนั่นเองครับเลื่อนคลาสนะครับจาก Lancer กลายเป็น Knight และก็ Cavalier นั่นเอง สายอาชีพต่อมาครับก็คือ Dancer นะครับเป็นสายอาชีพ support นั่นเองครับใช้บทเพลงเพื่อบันดาลใจให้กับพันธมิตรของเราครับโดยการฟื้นฟูหรือฮิวเลือดในการต่อสู้นั่นเองครับก็จะเป็นสาย support นั่นเองนะครับผมโดยการเลื่อนคลาสเนี่ยก็จะเป็น Dancer และก็ Bard และก็ Wayfarer ใครที่ชอบสายอาชีพไหนครับก็อย่าลืมครับไปเล่นกันในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับพอเราเข้ามาที่ตัวหน้าเว็บไซต์นะครับเราก็จะเข้ามาที่ตรงหน้าลงทะเบียนเรามาดูตรงนี้ก่อนครับตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งเป็นของรางวัลที่ให้เราได้รับก่อนที่เกมจะเปิดจริงนะครับเราอย่าลืมไป login กันก่อนนะครับตรงนี้นะก็อย่าลืมไปผูกอีเมลนะครับใส่อีเมลของเราให้เรียบร้อยนะครับพอเรา login เสร็จเรียบร้อยครับให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรหัสจาก Discord เนี่ยเขาก็จะมีรหัสแจกทุกวันอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับรหัสทั้งหมดเนี่ยถ้าใครยังไม่ลงทะเบียนนะครับผมมีรหัสหรือโค้ดให้กับเพื่อนๆนะครับอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นั่นเองครับผมจะเอารหัสโค้ดทั้งหมดนี้ให้กับเพื่อนๆตั้งแต่วันแรกที่เขาเริ่มแจกนะครับและอย่าลืมเข้าไปดูใน Discord ด้วยนะครับเขาแจกทุกวันด้วยนะสำหรับโค้ดนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ตรงนี้ครับแล้วเราก็จะได้เขาในการหมุนนั่นเองครับเห็นไหมตรงนี้นะครับเขาตรงนี้เนี่ยก็จะเพิ่มนะครับเราก็ทำให้เราเนี่ยสามารถหมุนลุ้นรางวัลตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมเราก็จะได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายครับก็จะมีของรางวัลใหญ่ด้วยนะครับก็จะมีคนได้แล้วนะปัจจุบันมีคนได้ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iPad Pro นั่นเองครับหรือ Nintendo Switch หรือ PS5 นะครับมีเพื่อนๆได้หลายคนมากเลยนะเพื่อนๆก็จะสามารถเห็นได้อยู่ข้างล่างนะครับก็มีคนได้ไปแล้วนะครับคูปองส่วนลดก็มีพาร์ทรายเดือนก็มีนะครับนี่เห็นไหม Nintendo Switch ก็ได้ไปอีกแล้วนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมครับทำลงทะเบียนสำเร็จผูกอีเมลให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปยืนยันที่ Discord นะครับตรงนี้และจากนั้นนะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเก็บสะสมนะครับในส่วนของเพชรลาซูไลท์นะครับผมตรงนี้นะเราก็สามารถนะครับซึ่งมันจะเป็นเขาเดียวกันกับ โค้ดลงทะเบียนนะครับยิ่งเราใส่โค้ดเยอะเนี่ยเราก็จะได้อั่งเปานะครับมาเปิดตรงนี้ได้เยอะมากขึ้นเพื่อเก็บสะสมเพชรอย่างนี้ครับผมนี่นะ ผมนี่มีหลายอีเมลนะครับผมก็เลยได้ทำหลายอีเมลนะครับให้เพื่อนดูนะครับโค้ดเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมใส่ให้เพื่อนดูนะครับเราสามารถมาลุ้นรางวัลได้เลยนะนี่กดใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่มันก็จะเป็นยืนยันสำเร็จแล้วก็จะเป็นเขาหมุนให้กับเราแบบนี้เลยนะครับเราก็มาหมุนกันได้เลยนะใครที่ได้รางวัลใหญ่ก็ยินดีด้วยนะครับผมทีนี้เราไปดูระบบของตัวเกมก็ได้ครับผมว่าคร่าวๆหรือเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเราเข้ามาดูที่ YouTube นะครับผมแนะนำว่าให้ไปดูที่ช่องคุณไดก็ได้เพราะว่าช่องคุณไดเนี่ย เล่น CBT มาก่อนนะครับก็เป็นระบบคร่าวๆนะครับผมตรงนี้นะเราโอ้โหเล่น ก็เป็นระบบคร่าวๆให้เราเนี่ยได้ศึกษานะครับข้อมูลได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับสายอาชีพนะครับก็จะมีให้กับเราเลือกอยู่4คลาสนั่นเองครับ Wizard Archer นะครับ Dancer แล้วก็ Lancer นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะเราก็สามารถเลือกมาได้เลยเราก็ดูคุณดอยเล่นก็ได้นะครับผมและอีกระบบหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือเขา collab กับคุมะมงนะครับผมตรงนี้นะเห็นไหมก็จะมีชุด costume นะครับให้กับเราเลือกใส่ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้น่าสนใจอยู่นะสำหรับเรื่องคนที่ชอบสายแฟชั่นนะครับหรือว่า costume นั่นเองนะครับผมแล้วก็ระบบอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือระบบดาไข่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูระบบดาไข่ครับผมเนี่ยน่าสนใจตรงนี้ครับผมเรามาดูระบบดาไข่ตรงนี้ดีกว่าครับซึ่งระบบดาไคเนี่ยเป็นระบบพิเศษที่ผมค่อนข้างที่จะให้ความสนใจมากๆครับเพราะมันคือระบบ Pay to Win นั่นเองครับใครที่มีงบประมาณเยอะนะบอกเลยนะครับว่าระบบนี้เนี่ยยิ่งมีงบประมาณเยอะยิ่งก๊อตนั่นเองครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่จะเก่งและก็วัดกันจริงๆนะครับหนึ่งก็คือระบบนี้เลยครับเป็นระบบที่ต้องเติมจริงๆครับเพื่อที่จะเอาสุ่มกาชานะครับให้ได้ดาใคร ยิ่งเรามีดาไคเยอะๆนะครับผมเราก็สามารถนำมาอัพขั้นเพิ่มพลังตรงนี้ครับมันก็เหมือนเป็นระบบ rune นะครับถ้าเราเห็นระบบ rune ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีตามจุดนะครับผมเห็นไหมระบบสีนะครับก็จะมีสีแดงนะครับแล้วก็สีฟ้าเราก็ต้องจัดนะครับตัวดาไคของเราเนี่ยให้ถูกตามธาตุตามสีด้วยนะครับก็จะมีธาตุไฟนะเป็นสีแดงๆแบบนี้ใช่ไหมพอเราจัดเข้าไปนะครับให้มันตรงตามนี้เสร็จเราก็จะได้ค่าสถานะตามที่เรายัดให้มันตรงกับ rune แต่ละช่องนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะขั้นสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าขั้น UR นั่นเองครับยิ่งเราสุ่มกาชาเยอะและได้ตัวซ้ำนะครับหรือเราไม่ได้ตัวซ้ำก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราอยู่ในระดับเดียวกันนะครับก็สามารถนำมาพัฒนา UR ของเราได้ครับยิ่งเราพัฒนาให้มันอยู่ในขั้นสูงสุดนะครับขั้น UR เนี่ยก็จะเป็นร่างของมนุษย์เลยนะครับผมตัวมังกรเนี่ยมันจะกลายเป็นร่างของมนุษย์นะครับมันก็จะเกิดการ metamorph นะครับผมตรงนี้นะแล้วก็จะได้ค่า status พื้นฐานเนี่ยที่มันเยอะมากขึ้นซึ่งอย่างที่บอกครับมันคือระบบ Pay to Win นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะยิ่งเรานะครับได้ตัวลุงหรือว่าตัวระดับ UR เนี่ยมายัดใส่ในส่วนของระบบ rune นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เนี่ยค่าสถานะที่เราได้จากระบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้ ตัวละครของเราเนี่ยเก่งมากขึ้นนั่นเองครับเราก็จะเห็นว่าช่องข้างล่างนะครับก็คือจะเป็นสล็อตนะครับ slot rune ของแต่ละช่องอยู่นะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายตามระบบเลเวลของเราที่เราพัฒนาขึ้นนั่นแหละนะครับผมและอีกระบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นระบบในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับก็จะมีการให้อาหารเห็นไหมครับก็จะมีการให้ฟักทองนะครับตรงนี้นะพอเราให้อาหารเนี่ยมันก็จะเพิ่มค่าสถานะตรงนี้ให้กับตัวสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับหรือคู่หูนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจนะระบบนี้แล้วก็มีการสุ่มกาชาด้วยนะครับระบบนี้นะโอ้โหบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยต้องใช้ในส่วนของงบประมาณในการซื้อกาชาค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกมเปิดจริงมาแล้วมีระบบให้ support ในส่วนของสายฟรีได้ทำกิจกรรมนะครับและก็ได้รับในส่วนของกาชาฟรีมาเปิดก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับก็จะเป็นมิตรกับสายฟรีด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งคู่หูสัตว์เลี้ยงของเรานะครับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยเหมือนกันครับก็จะมีระบบขั้นเหมือนกันนะครับผมพออัปเกรดเนี่ยก็จะทำให้ตัวคู่หูหรือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันเก่งมากขึ้นด้วยเห็นไหมครับตรงนี้นะโอ้น่าสนใจและอีกระบบหนึ่งก็คือระบบของสัตว์ขี่นะครับก็จะมีระดับเหมือนกันครับระดับก็จะไล่ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นระดับสูงสุดนะเวลาเราขี่นะครับเห็นไหมก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ค่าสถานะก็คือ1นะครับถ้าเราดูและทางด้านขวานะครับสัตว์ขี่ของเรานะครับก็จะมีความเร็วตามระดับนั่นเองครับเห็นไหมตรงนี้นะครับความเร็วของพาหนะก็จะเป็นบวก 70% อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ต้านทานทุกคลาสบวก 5% ระบบนี้ก็จะเป็นระบบในการแต่งคฤหาสน์ของเรานั่นเองครับที่เป็นระบบน่าสนใจมากๆนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ชอบเกมแนวนี้นะครับที่มีการตกแต่งบ้านนะครับนี่บอกเลยว่าใครที่ชอบเกมแนวนี้ครับเตรียมเงินมาเปย์ได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ โอ้โหวิวนี่แบบน่าสนใจจัดนะครับผมนี่มีการแบบทำบ้านนะครับดูแลสวนปลูกผักก็มีด้วยนะครับน่าสนใจจริงๆอย่างกับ The Sims ถอดแบบออกมาเลยนะครับผมอีกระบบหนึ่งก็คือระบบ life skill ครับเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะก็จะมีการตกปลานะครับผม มี life skill ตกปลาด้วยนี่น่าสนใจไหมใครที่ชอบแบบว่าทำ quest กิจประจำวันอะไรเสร็จนะครับก็มาทำ life skill ได้นะครับตกปลาเพื่อเอาของนำมาทำการ craft นะครับผมตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นระบบในส่วนของการล่านั่นเองครับผมการฟาร์มนะโอเคครับสำหรับ Draconia Saga นะครับสำหรับเซิร์ฟซีของเราก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 17 ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับกับการไลฟ์สดของเกมนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจในการทำคลิป